เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีนอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและจุดหมายในการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกแล้ว ทางด้านผู้บริหารยังเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพพนักงาน นักท่องเที่ยวและชุมชนโดยรอบ จัดให้มีคลินิกเวชกรรมและคลินิกแพทย์แผนไทย ให้บริการในพื้นที่สวนนงนุชสำหรับกรณีเจ็บป่วยอุบัติเหตุเล็กน้อย รวมถึงการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง และการบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วย ด้วยการแพทย์แผนไทย อาทินวด ประคบ อบสมุนไพร ที่สำคัญยังสมัครเข้าร่วมเป็นคลินิกนวัตกรรมสิทธิบัตรทอง ให้บริการตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เพื่อช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกทั่วถึง ไม่ต้องรอคิวนานอีกด้วยค่ะ
กลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวบางครั้งเนี่ยเขาก็มีอุบัติเหตุมีอะไรขึ้นมา แล้วก็เรื่องของคนงานและเรื่องของชาวบ้านแถวนี้ครับถึงได้มีทั้งสองโครงการอยู่ที่เรา และก็ท้ายสุดเลยเราก็จะร่วมกับโครงการบัตรทองด้วยครับถ้าเผื่อชาวบ้านมาใช้เราบ่อยๆเราก็คงจะต้องปรับปรุงไปให้พอเหมาะกับที่เขาต้องการตอนนี้เราก็ค่อยไปค่อยไปคือคนบางครั้งเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องของเรามากนักเรื่องแพทย์แผนไทยนะครับแต่ก็ได้ผลเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆบางครั้งมีอะไรที่เขาต้องการด่วนเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินมากเขาก็มาที่เราอะครับอยากให้ทุกคนนะครับเชื่อถึงการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยเรามากขึ้นนะครับแพทย์แผนไทยเนี่ยแก้ปัญหาได้เยอะหลายอย่างครับ
ที่นี่ใช้สิทธิ์บัตรทองได้เนี่ยค่ะก็จะมีนวดประคบอบสมุนไพรค่ะแต่ว่าเราก็จะดูตามอาการของคนไข้ก่อนที่นี่หมอจะตรวจทุกเคสอยู่แล้วก่อนใช้บริการนะคะเราก็จะต้องเลือกหัตถการให้เหมาะสมกับคนไข้บางครั้งเราไม่ได้ต้องการให้คนไข้นวดเพราะบางคนเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการนวดเสมอไปแล้วก็อาจจะให้อบสมุนไพรผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มาใช้สิทธิ์บัตรทองที่นี่นะคะจะมีหลากหลายอาการมากอย่างเช่นออฟฟิศซินโดรมแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อหัวไหล่ไหล่ติดยกแขนไม่ขึ้นนะคะอยากเชิญชวนนะคะประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองบัตร30 บาทนะคะสามารถเข้ามาใช้บริการได้ที่สวนนงนุชนะคะ
ตัวแม่เองเนี่ยเนื่องมาจากว่าลูกสาวทำงานอยู่ที่สวนนงนุชเสร็จแล้วทางสวนนงนุชเนี่ยได้ออกประชาสัมพันธ์ไปว่าสำหรับโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคที่สปสช.ให้มาเนี่ยก็สามารถจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับการนวดได้ แล้วลูกสาวก็พามาที่แพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะบริการเรื่องเกี่ยวกับการนวด ซึ่งก็จะเป็นนวดเท้า นวดเข่าและประคบแล้วก็อบสมุนไพรที่มาใช้เป็นประจำนะคะ มีนวดศีรษะด้วยค่ะ คือผู้สูงวัยเนี่ยจะมีปัญหาคือเราจะนอนไม่หลับหรือหลับได้ไม่ยาวมันก็จะมีการปวดศีรษะพอมีการนวดศีรษะมันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งพอเมื่อมันผ่อนคลายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนเราโล่งเราจะนอนหลับสนิทขึ้นค่ะแต่พอมีโครงการลักษณะนี้แม่มองว่ามันเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งคืออย่างเราเนี่ยพอเรามาใช้บริการของผู้สูงวัยลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราปลอดภัยเรามีความสุขเหมือนกับเวลาเรานวดไปแล้วแล้วผ่อนคลายและใจเราก็เป็นสุข
เมื่อกี้ที่ไปดูโดยเฉพาะให้บริการแผนไทยเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชน ต้องเรียนนะครับว่าบริการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การนวด ซึ่งเมื่อกี้เราก็คงไปเห็นชาวบ้านที่มานวดนี่เขาก็ให้ความเชื่อมั่น โดยเฉพาะโรคกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมหรือว่าพวกอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยได้ประโยชน์และเราก็เพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นพอกเข่าการใช้ถ้วยแก้ว ก็เหมาะนะฮะกับบรรยากาศของสวนนงนุชที่ผมเชื่อว่าน่าจะสื่อแสดงถึงบริการของไทยด้วย คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีแผนในการขยายบริการที่เรียกว่า wellness care ต่อไป ก็เชื่อว่าผสมผสานกับธุรกิจได้ฮะกับระบบหลักประกัน พี่น้องประชาชนก็ได้ประโยชน์ ธุรกิจถ้าในอนาคตอยู่ได้ เราก็เชื่อว่าเป็นลักษณะที่win-win โดยผสมผสานของบริการเราเข้าไป เราเชื่อว่าจะมีบริการอีกหลายอันที่จะเข้ามา ตามที่กรมแพทย์แผนไทยจะมีบริการ นอกจากนั้นตัวยาแผนไทย ซึ่งตัวคลินิกเองเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีบริการตรงนี้ เราก็แนะนำว่าน่าจะต้องเพิ่มเข้าไป เพราะยาแผนไทยหลายตัวนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นประโยชน์นะครับ ตรงนี้ถ้าเรามามองเนี่ยเราอาจจะจินตนาการไม่ออกเลยนะว่าเอ๊ะสวนนงนุชให้ความเพลิดเพลินกับคนมาดูเนี่ยมันจะเข้ามายุ่งอยู่กับหลักประกันสุขภาพเราได้อย่างไรแต่จริงๆถ้าเราคิดนอกกรอบสักนิดนึงนะครับประยุกต์เข้ามา นักท่องเที่ยวได้มาเห็นศาสตร์แผนไทยก็จะชอบคนที่อยู่แถวนี้ก็จะได้ประโยชน์ คือรายได้หลักอาจจะมาจากนักท่องเที่ยว แต่ช่วงอาจจะ low season หรืออะไรเนี่ยถ้ามันถึงจุดที่พอไปได้ ก็จะทำให้เสริมการท่องเที่ยวของเราด้วยเลย
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ